สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ Facebook YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะแคตตี้มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่สุดของที่สุดนะคะ ในวงการโลชั่นทาผิวขาวมาแนะนำค่ะ ซึ่งเพื่อนๆต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะมันแปลกแต่ว่าจริงนะคะ แล้วแบบ ทำมาได้นะคะ ซึ่งกว่าที่ทาง babykiss เนี่ยจะพัฒนาตัวนี้ได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะคะ จะบอกว่าพรีเมียมมากๆเลยค่าสุดๆนะคะ สามตัวนี้ค่ะ ใหม่นะคะเป็น babykiss Cool Cool Blink นะคะ Instant Whitening Body Lotion Whip Cream ก็คือเป็นเนื้อเนื้อโลชั่นเนี่ยจะเป็นเนื้อวิปครีมนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่เขาจะไม่เรียกว่าเป็นโลชั่นนะเขาจะเรียกว่าเป็นวิปครีมทาตัวขาวนะคะ และเพื่อนๆอาจจะสังเกตในขวดมันใช่ไหมว่า เอ๊ะ ในกล่องมันเนี่ยมีลายอะไรที่เป็นแบบอย่างนี้ นั่นก็คือแมงกะพรุนจันทร์นะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนผสมตัว active หลักของตัวนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งแมงกะพรุนจันทร์เนี่ยเป็นแมงกะพรุนที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในยามค่ำคืน เพราะว่าจะเปล่งแสงออกมานะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นสูงมากๆค่ะ เพราะว่าตัวแมงกะพรุนเนี่ยสามารถอมน้ำแล้วก็อมความชุ่มชื้นไว้สูงมากๆค่ะ แล้วก็ใช้สารสกัดจาก jellyfish นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมาออกใส่ในเนื้อโลชั่นวิปครีม ซึ่งแทรกเข้าไปทำให้เกิดมี aqua bubble หรือว่าเป็นแบบก้อนน้ำอยู่ในเนื้อครีมนะคะ ก็จะมีเขียนบอกว่ามี aqua bubble ตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาทาเนี่ยเนื้อครีมจะแตกตัวออกมาเป็นน้ำเข้ากับอากาศเมืองไทยตอนนี้มากๆที่ร้อนมากๆ เวลาทาแบบเวลาทาครีมตัวขาวบางทีเราจะรู้สึกเหนอะหนะหรืออะไรก็ตามแต่อันนี้นะคะ ทารู้สึกเย็นสบายรู้สึกผ่อนคลายรู้สึก relax เหมือนแบบทำสปานะคะ ก็แคตตี้จะไม่แกะใช้ออกของใหม่นะคะ เพราะเสียดาย เพราะว่าเราเนี่ย มี tester อยู่แล้วที่ใช้แบบมาตลอดระยะเวลาที่เขาพัฒนาสูตรก็ตามนะคะ ที่จะมี tester นี่นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันจะเป็นโทนพาสเทลนะคะ สีฟ้าก็จะชื่อสีว่า Baby Blue นะคะ จะเป็นสีที่ทาแล้วทำให้ผิวเนี่ยดูเหมือนมีหลอดฟลูออเรสเซนต์ส่องอยู่จะขาวแบบสว่างเหมือนมีสปอตไลท์ส่วนตัวนะคะ ส่วนสีนี้นะคะ Pretty Peach นะคะ จะสีออกพีชพีชทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีนะคะ ดูแบบละเลื่อละเลื่อนะคะ แล้วก็ดูอ่อนโยนนะคะ แล้วอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี pastel yellow นะคะ เป็นสีเหลืองพาสเทลซึ่งเหมาะกับคนที่มีผิวคล้ำหรือผิวสองสีที่อยากทาให้ดูธรรมชาติ ให้นึกภาพตามนะคะ เวลาคนผิวสีเข้มเนี่ยเขาขัดขมิ้นหรืออะไรก็ตามที่จะให้สีเหลืองเนี่ยผิวเขาจะดูสว่างนวลเนียน และจะไม่ดูแบบเป็นเทาเหมือนเวลาไปใช้ดินสอพองแล้วก็ฉะนั้นก็ทาง babykiss ก็ได้คิดค้นว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่เหมาะมากๆเลยสำหรับคนผิวคล้ำที่ทาจะดูแบบนวลเนียนสวย อย่างเช่นเวลาเราถ่ายโปรแกรม สามหกศูนย์ Camera ใช่ไหมคะ เวลาใช้ฟิลเตอร์ที่ชื่อว่า Gaze นะคะ สีผิวจะดูแบบนวลเนียน ซึ่งมันเป็นการเพิ่มสีเหลืองเข้าไป เราก็พัฒนามาจากตรงนั้นนะคะ ก็ได้มาเป็นสีเหลืองซึ่งเด็ดมากโอเคค่ะ จะทาเนื้อวิปครีมให้ดูกันดีกว่าว่ามันแปลกยังไงนะคะ จะบอกว่าส่วนผสมแต่ละตัวนี้คือแบบเลอค่าจริงๆนะคะ ใช้เกรดเดียวกับที่เอาไว้ทาหน้าเลยนะคะ ซึ่งตอนผลิตเนี่ยทางฝ่าย production ก็จะบอกว่าเฮ้ยราคาจะสูงนะ แต่ว่าทาง babykiss เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ยอมบีบของตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ของที่คุ้มค่าและดีจริงๆ อยากให้ลอง โลชั่นทาผิวขาวที่มี aqua ข้างในก็เป็นเจ้าแรกเหมือนกันดูนะคะ เวลาเรานวดเข้าผิวเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีน้ำ มีน้ำระอุออกมานะคะ แต่ว่าผ่านกล้องมันจะมองไม่เห็น เนี่ยนะคะ จะเป็นแบบเม็ดน้ำแบบ จะมีแบบเป็นเม็ดน้ำอยู่ในมือคัตตี้เลยอะก็คือเป็นน้ำแบบ ออกมากับเนื้อครีมนะคะ ซึ่งทาแล้วผิวแล้วแบบเย็นมาก แล้วคือแบบมันนวลเนียนแบบ มันเนื้อมันดีมากค่ะ ต้องลองเองจริงๆไม่ไม่ไม่รู้จะพูดมันดี คือมันดี มันมันมันเลอค่า มันดี มันฟุ้งฟิ้งมุงมิงมาก คือปุ๊บ แล้วเราไม่ต้องเกลี่ย มันไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไร เพราะว่ามันมีน้ำ มันมีความชุ่มชื้นจากแมงกะพรุนที่แบบอยู่ข้างในแบบทาแล้วให้ดู อันนี้คือสีเหลืองนะคะ ที่ทาข้างนี้เห็นไหมคะ ผิวคือนวลเนียนขึ้นมา ซึ่งถ้าคนที่เป็นผิวสองสีทาจะสวย สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ต่อมาเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งที่จะทาสีเอ่อ Pretty Peach กับสี Baby Blue ให้ดูนะคะ นี่นะคะ เนื้อเป็นแบบวิปครีมที่แบบเขาใส่เค้กอะคือเนื้ออย่างนั้นเลยจริงๆ อย่าเผลอกินนะ ถ้าใครซื้อไปใช้นะคะ และนอกจากที่จะมีส่วนผสมบำรุงผิวจากแมงกะพรุนจันนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากไข่มุกบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะ ที่จะช่วยผิวเนี่ยเรียบเนียนเต่งตึงชุ่มชื้นน่าสัมผัสนะคะ แล้วก็มีอัลฟาอาร์บูตินที่ให้ความขาวที่ทาไปนานๆเนี่ยไม่ได้แค่ขาวนะ ตอนนี้ก็จะบำรุงให้ขาวเลยซึ่งใส่แบบหนักใส่แน่นมากๆนะคะ ใส่แบบเข้มข้นเลย อันนี้นะคะที่บอกว่าสีจะดูแบบผิวอมชมพู ผิวแบบสุขภาพดี เห็นไหมคะ นี่คือทา นี่คือไม่ได้ทา ข้างนี้คือเทียบกับเหลือง ซึ่งกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์มากๆ กลิ่นนี้จะออกแบบ สตรอเบอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ย สีเหลืองจะคล้ายๆ feel สับปะรด ต่อมาเป็นสีฟ้านะคะ Baby Blue นะคะ จะทาให้ดูตรงข้างล่างสุด นี่นะคะ Baby Blue ตรงนี้นะคะ เวลาทา เย็นมากค่ะ เหมือนแบบแล้วแบบชุ่มชื้นสุดๆเลย มีน้ำออกมาตลอด นวดนวดวนๆรู้สึกแบบผ่อนคลายมากนะคะ หรือว่าทาปื๊ดอย่างนี้ไปเลยก็ได้ นี่นะคะ ตรงศอกก็แบบ ไม่ติด อ่ะ ก็ดูเอาเองว่าใครชอบความขาวแบบไหน ตรงนี้เป็นพีชจะเห็นไหมคะว่าออกแบบอมแบบชมพูส้มๆนิดนึง ตรงนี้สี baby blue นะคะ จะสว่างมากดูดิขาวกว่าหน้าอีกนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งสีเหลืองจะดูนวลๆละมุนละมุนนะคะ ก็ เนี่ยหรือไม่ก็ร้านตัวแทนจำหน่ายนะคะ ใครมี tester ก็ลองไปไป test ดูได้นะคะว่าเข้ากับสีอะไรนะคะ ส่วนใครอยากจะมาขาย babykiss ก็มาได้นะคะ จะบอกว่าหลายคนที่ขาย babykiss ตอนนี้แบบหลายๆอย่าง ชีวิตเปลี่ยนไปและดีขึ้นอย่างน้องๆหลายๆคนที่แบบว่าเรียนมหาลัยตอนนี้รายได้ก็ดีมากๆนะคะ เพราะ babykiss เนี่ยออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ตลอดแบบแล้วเป็นนวัตกรรมที่เป็น first mover เลยนะคะ แบบเป็นคนแรกที่ทำในหลายๆอย่างนะคะทำแล้วก็มี ตัวช่วยส่งเสริมการขายให้ตัวแทนตลอด